สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะครับ มาอัปเดต 7 ข่าวซื้อขายของเชลซีจากฟาบริซิโอ โรมาโนกันนะครับ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับเชลซีแน่นอน แล้วก็มีข่าวลือจากทางฝั่งของสื่อเยอรมันครับ บอกว่าเชลซีมีการติดต่อเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ที่จะคว้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วนะครับ จะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวมาดูกันได้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับยาถ่าย 123 ครับ แก้ถ่ายท้องผูก ขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ แล้วก็มีอันนี้อีกนะครับยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับรวมไปถึงนี่ครับ สปอนเซอร์ใหม่ของช่อง Peter Boat นะครับ CBC Camera คลองหลวงคลอง 3 นะครับ มีบริการรับซื้อขาย turn กล้องมือ 2 สภาพดี มีรับบำรุงทำความสะอาดตัวกล้องตัวเลนส์ด้วยนะครับ ราคาไม่แรงบริการดี มีหลายสาขาทั่วประเทศ ฝากติดตามกดถูกใจ แล้วก็สนใจซื้อทักแชทได้เลยนะครับ บอกว่ามาจากช่อง Peter Boat ลด 5% เลยนะครับ เขาเป็นแฟนเชลซีเหมือนกับทางกระเบนเหน็บด้วยนะครับ มาดูข่าวกันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโนอันนี้มาจาก Channel YouTube นะครับที่ชื่อว่า George Benson Football นะครับไปติดตามกันได้เขามีทำหลายช่องทางทั้งYouTube นะครับ Twitter Instagram คนนี้เขาเปิดหมดนะครับ แล้วก็ถ้านับเฉพาะช่องที่ทำเชลซี 100% แฟนบอลที่ทำเชลซีแบบ 100% นะครับ ไม่ใช่แบบจับกระแสนะ ช่องนี้คือช่องที่คนติดตามมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ ของผมปีเตอร์โบ๊ทเป็นอันดับ 2 ของโลกตอนนี้ครับ แล้วก็ช่องของจอร์จเขาเป็นอันดับ 1 ของโลก ผมตามดูคลิปเขาประจำนะครับเขาก็เหมือนกับก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อังกฤษนะของแฟนเชลซีนะครับ แล้วก็เขาไปติดต่อขอสัมภาษณ์ฟาบริซิโอ โรมาโนพอดีนะครับ ก็รวมมาฝากหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะครับ ผมคัดมาให้แปลมาให้ทุกๆดีลทุกๆประเด็นแต่อย่าลืมไปติดตามช่องของจอร์จเบนสันฟุตบอลเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ดีลแรกนะครับ ก็คือเรื่องของโฮเซ่ คิมิเนสนะครับกองหลังของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าจริงๆเชลซีสนใจคิมิเนสตั้งแต่ ซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใน list ด้วย แต่ปัญหาก็คือทางแอตเลติโกมาดริดนะครับจะไม่ยอมปล่อยตัวออกไปถ้าไม่ได้ค่าฉีกสัญญาแอตมาดริดเป็นทีมที่ไม่ค่อยขายนักเตะแบบยอมลดค่าตัวอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอยากได้คุณแค่ต้องฉีก ซึ่งมันมหาศาลมากแตะหลักร้อยล้านยูโรเลยนะครับ นอกจากนี้ครับโรมาโนบอกว่าเชลซีก็ยังให้ความสนใจราฟาเอลวารานด้วยรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวกับกองหลังเนี่ยดูแล้วสนใจโฮเซ่คิมิเนสไหมใช่ แต่ คงเป็นไปได้ยากครับที่จะยอมจ่ายเงินหลัก 100 ล้านยูโรกับนักเตะเพียงคนเดียวไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆและเป็นตำแหน่งกองหลังด้วยนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่เก่งนะแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับอันนี้คือดีลแรกนะครับดีลต่อมาครับเขาค่อยๆไล่ระดับความพีคไปนะครับก็คนต่อมาคือจูดเบลลิงแฮมกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่โอ้โหย้ายจากอังกฤษไปเล่นในเยอรมันแล้ว top form มากครับสามารถยึดตัวหลักของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้เลยแล้วก็มีข่าวว่าหลายทีมในอังกฤษสนใจดึงตัวจูดเบลลิงแฮมกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งกรณีนี้ โรมาโน่บอกว่าณตอนนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับถามว่าเชลซีชื่นชอบจูดเบลลิงแฮมไหมชื่นชอบครับเพียงแต่สถานการณ์เวลานี้คือดอร์ทมุนด์ไม่พิจารณาขายออกไปซึ่งเขาคือสุดยอดนักเตะระดับพรสวรรค์เลยไม่ได้มีแค่เชลซีทีมเดียวที่สนใจด้วยและในอนาคตเขาจะย้ายกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกแน่แต่ไม่ใช่ณเวลานี้นะครับฟอร์มแรงครับจูดเบลลิงแฮมนะครับเป็นกองกลางที่ เทคนิคดีนะครับตอนแรกไปก็นึกว่าเอาไปปั้นก่อนนะครับไม่ต้องรีบดันขึ้นตัวหลักแต่ว่าปีนี้เล่นได้โดดเด่นมากจริงๆดูแล้ว ผมว่าดอร์ทมุนด์เขาน่าจะ step แบบปีนี้ซานโชนะครับอันนี้ความเห็นผมนะแล้วปีหน้าอาจจะเป็นฮาแลนด์แล้วก็ปีถัดไปเขาเป็นจูดเบลลิงแฮมก็ได้นะครับ มาดูดีลที่3ครับ ดีลที่3นะครับเป็นเรื่องของอะไรผมเปิดผิดภาพเอาภาพนี้ก่อนนะครับ ผิดลำดับนะครับเป็นเรื่องของรอสบาร์คลีย์กับรูเบนลอฟตัชชีก่อนนะครับ เรื่องของ2คนนี้ครับคนหนึ่งปล่อยยืมตัวไปฟูแล่มคนหนึ่งปล่อยยืมตัวไปอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเขาอัปเดตให้แบบนี้ครับเขาบอกว่ากรณีของ รูเบนลอฟตัชชีกเนี่ยแล้วก็กรณีของบาร์คลีย์เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่สโมสรกำลังมองหาโอกาสที่จะปล่อยทั้งคู่ออกไปนะครับเชลซีจะไม่ยอมเสียนักเตะไปแบบฟรีๆอยู่แล้วซึ่งถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาเชลซีก็จะยอมขายนอกจากนี้ผมคิดว่ากรณีของ TMOA บากาโยโก้ก็เหมือนกันคิดว่าเมื่อหมดสัญญายืมตัวแล้วกลับมาที่เชลซีเมื่อไหร่เชลซีจะพยายามขายเขาทันทีนะครับจริงๆผมว่ารอสบาร์คลีย์เราทราบอยู่แล้วครับว่ามีข่าวอยู่ในข่ายที่จะโดนขายแต่กรณีของลอฟตัชชีค่อนข้างตกใจเหมือนกันครับว่าโอ้เชลซีก็แอบคิดจะปล่อยเหมือนกันนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าอยากให้ลองกลับมาฝึกซ้อมกับโทมัสทูเคิลก่อนนะครับเผื่อทูเคิลอาจจะถูกชะตาก็ได้อาจจะซ้อมไปซ้อมมาแล้วเฮ้ยฟอร์มน่าประทับใจก็ได้ยังไม่อยากให้รีบร้อนเร็วเกินไปนะครับนี่คือดีลที่3และดีลที่4ครับมาดูกองหน้ากันบ้างครับจัดหนักจัดเต็มเอาเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ก่อนเลยครับ เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่า ทุกคนรู้ว่าการที่ดอร์ทมุนด์ได้สิทธิ์ไปเล่น UCL แบบการันตีแล้วเนี่ยทำให้สถานการณ์ในการรั้งตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ของดอร์ทมุนด์เขาแข็งแกร่งมาก รวมถึงตัวนักเตะเองด้วยเนี่ยก็แบบไม่ได้มีข้ออ้างในการผลักดันให้แบบมันเกิดดีลนี้ได้แล้ว คือถ้าเกิดว่าดอร์ทมุนด์หลุดโควต้า UCL ฮาแลนด์ยังพอผลักดันได้ว่าเฮ้ยผมขอย้ายได้ไหมผมอยากไปเล่น UCL แต่ว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์การันตีโควต้านี้แล้วทำให้ตอนนี้ไม่มีเหตุผลนั้นสำหรับฮาแลนด์แล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ฮาแลนด์แบบแน่ๆ คือต้องรอเซ็นสัญญาแบบมีค่าฉีกในปี 2022 นะครับไม่แพงครับประมาณ 75 ล้านยูโรเอง หรือถ้าเกิดคุณไม่อยากรอคุณต้องจ่ายเงินที่แบบมหาศาลมากๆบ้าคลั่งมากๆคิดว่าค่าตัวเนี่ย120ถึง130 ล้านยูโรได้แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินแค่ประมาณ120ถึง130เนี่ย มันไม่พอนะคุณซื้อฮาแลนด์ยังไม่ได้เพราะอย่าลืมว่ามันต้องมีเรื่องของค่าเหนื่อยอีกถ้าเกิดเคาะค่าตัว130คุณยังต้องจ่ายค่าเหนื่อยอีกปีละมากกว่า10ล้านยูโรไม่ใช่ปีละ10ล้านยูโรกลมๆนะครับปีหนึ่งมากกว่า10ล้านยูโรซึ่งถ้าเกิดเซ็น5ปีก็โอ้โหค่าเหนื่อยก็มหาศาลครับยังไงเสียมิโนไรโอล่าเขาเข้มอยู่แล้วครับมันไม่ง่ายเลยครับที่จะเซ็นสัญญากับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับมันไม่ใช่แค่เชลซีทีมเดียวนะทุกๆทีมเขาบอกว่ามันไม่ง่ายครับที่จะเซ็นกับฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่ง ถ้าให้สรุปจากกรณีนี้นะครับโรมาโน่ก็ยืนยันครับว่าค่อนข้างยากเพราะว่าดอร์ทมุนด์พร้อมรั้งเต็มที่เนื่องจากได้สิทธิ์ไปเล่น UCL ฤดูกาลหน้าแล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้คุณต้องจ่ายหนักทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะโอ้โหค่าตัวค่าเหนื่อยรวมกันเนี่ย160 170 ล้านยูโรยังไม่พอนะครับผมว่ามี180ถึง200ล้านยูโรอ่ะค่าตัวรวมค่าเหนื่อยเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้ไม่ง่ายจริงๆแต่ยังไม่ถึงกับหมดหวังนะครับต้องมารอดูทิศทางเชลซีว่าสุดท้ายเสี่ยหมีจะใจปล้ำหรือเปล่าเกี่ยวกับดีลนี้นะครับอ่ะ4ดีลผ่านไป ไปดูดีลที่5ครับเรื่องของแฮร์รี่เคนครับโอ้โหอันนี้จอร์จเบนสันฟุตบอลเขาก็ถามโรมาโน่เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าจากที่ผมฟังคลิปนะตัวจอร์จเขาบอกก่อนเลยนะครับว่าในมุมของเขาเขาคิดว่ามันยากมากเลยเรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับและเรื่องนี้มันมีความจริงเป็นยังไงบ้างซึ่งฟาบริซิโอโรมาโน่ก็บอกแบบนี้ครับใช่ครับยากมากครับเป็นเรื่องที่โคตรของโคตรยากสำหรับแฮร์รี่เคนกับเชลซีมันมีหลายปัจจัยทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์สโมสรความเป็นลอนดอนเหมือนกันความเป็นแดเนียลเลวีที่สุดเขี้ยวเขาจะสู้เพื่อทุกหนทางในการเก็บแฮร์รี่เคนเอาไว้แต่เป็นความจริงที่นักเตะอยากย้ายออกจากทีมแฮร์รี่เคนต้องการลงเล่นใน UEFA Champions League ซึ่งตอนนี้ซิตี้ก็กำลังให้ความสนใจด้วยแต่กรณีของเชลซีโอ้โหมันคงบ้าคลั่งมากถ้าเดนิเอลเลวียอมขายให้กับทีมคู่แข่งในลอนดอนโดยตรง ซึ่งโอเคแหละวงการฟุตบอลมันก็ไม่แน่ไม่นอนบางทีมันก็มีเรื่องบ้าๆเกิดขึ้นขนาดหลุยส์ฟิโก้ยังย้ายจากบาร์ซ่าไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดได้เลยนะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แหละแต่ถ้าถามผมนะตอนนี้มันยากมากๆที่เชลซีจะมีโอกาสคว้าตัวแฮร์รี่เคนนะครับอันนี้ตอบชัดนะครับซึ่ง ทางแมตต์ลอก็เคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่ายากครับมันมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าความสัมพันธ์แบบละเอียดของเชลซีกับสเปอร์มันแย่ขนาดไหนไปดูคลิปไลฟ์รวมฟุตบอลขั้นเทพเมื่อวานผมสรุปไปให้แบบเป็นไทม์ไลน์เลยครับว่าต้นตอจนถึงช่วงที่หักสุดขีดระหว่างเชลซีกับสเปอร์เป็นยังไงไปชมกันได้นะครับค่อนข้างยาวนะครับ ทีนี้ครับ ไปดูดีลที่ 6 ครับเรื่องของโรเมลูลูกากู นะครับซึ่งจริงๆข้อนี้จอร์จเบนสันฟุตบอลเขาถามถึงเรื่องของกองหน้าและมีข่าวกองหน้าคนอื่นอีกหรือเปล่าโรมาโน่ตอบได้แบบเข้าใจตลาดซื้อขายนักเตะมากๆครับคือเขาเป็นกูรูจะบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเรื่อง transfer market ก็ว่าได้โรมาโน่บอกว่านี่คือซัมเมอร์ที่คุณต้องรอครับ ไม่มีทางที่จะไปเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวท็อปได้ตั้งแต่ตลาดเปิดอารมณ์แบบตลาดเปิดปุ๊บคุณปิดดีลเซ็นสัญญากองหน้าตัวท็อปปั๊บโรมาโน่บอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยทิศทางตอนนี้มันเหมือนกับโดมิโน คือถ้าเกิดอะไรย้ายก่อนแล้วมันถึงจะมีปฏิกิริยาตอบกลับมาเช่นทีมนี้ ยอมขายกองหน้าให้ทีมนู้นแล้วมีเงินพอที่จะไปซื้อกองหน้าจากทีมอื่นแล้วมันก็จะย้ายต่อกันไปเรื่อยๆเป็นทอดๆทอดๆแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีบิ๊กดีลเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องรอยังไงก็ต้องรอเกี่ยวกับข่าวกองหน้าซึ่งเชลซีสนใจโรเมลูลูกากูจริงแต่มันเซ็นสัญญาเลยแบบทันทีไม่ได้เพราะอะไรต้องรอเหมือนกันครับคือกรณีของลูกากูเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ยอดเยี่ยมกับอันโตนิโอคอนเต้ อย่างไรก็ตามด้วยปัญหาการเงินนะครับอย่างที่เราทราบอินเตอร์มีปัญหาการเงินอย่างหนักต้องมาดูอนาคตหลายๆอย่างก่อนเขาบอกว่าก่อนจะดูอนาคตลูกากูคุณต้องดูอนาคตคอนเต้ก่อน นะซึ่งตอนนี้อินเตอร์มองว่าลูกากูไม่ใช่นักเตะที่ต้องการขายออกไปแต่ให้ดูอนาคตคอนเต้ถ้าคอนเต้เลือกอำลาอินเตอร์เพราะมีปัญหากับบอร์ดบริหารทุกอย่างเกิดขึ้นได้กับลูกากูครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถปิดดีลได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกองหน้าคนไหนคุณต้องรอแล้วก็รอแล้วก็รอถามว่าจะมีบิ๊กดีลเกิดขึ้นไหมมีครับแต่ต้องรอ เท่านั้นครับไม่มีทางเกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์แรกของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ แล้วก็ดีลสุดท้ายครับของโรมาโน่ครับก็คือเกปาอาริซาบาลากานะครับเขาไล่จากหลังนะครับมากลางมาหน้าและกลับมาผู้รักษาประตูนะครับ เรื่องของเกป้านะครับมีข่าวกับลาซิโอนะครับโรมาโน่บอกว่าอนาคตของเกป้ายังไม่แน่นอนครับเพราะว่าต้องรอพูดคุยแล้วก็ตัดสินใจร่วมกับเอเย่นของเขาก่อนหาจุดลงตัวที่เหมาะสมก่อนแน่นอนลาซิโออาจจะมีนายด่าน2คนแล้วแต่ว่าเขาก็ยังหามือหนึ่งคนใหม่เหมือนกันนะแต่ทิศทางของเชลซีคือไม่ค่อยอยากปล่อยยืมครับคือเชลซีอยากขายถาวรมากกว่าแล้วก็จะไม่ขายถูกๆแบบ20ล้านยูโรด้วยเพราะซื้อมาแพงมาก ดังนั้นถ้าจะยืมเนี่ยต้องมีออปชั่นเซ็นในราคาที่สูงมากแต่อย่างไรก็ตามต้องรอดูไปก่อนจริงๆเพราะว่าการย้ายของนายด่านแพงๆเนี่ยมันยากเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าตอนนี้พวกทีม top เขายกตัวอย่างมานะอย่างพรีเมียร์ลีกประตูทีมใหญ่ top หมดแล้วนะครับหรือจะเป็นในเกาโชนะครับยูเว่คุณก็มีเชสนี่นะครับในลาลิก้าในลีกเอิงแต่ละทีมมีนายด่านมือหนึ่งที่เป็นฝีมือระดับ top อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ยากที่จะมีการซื้อขายแพงๆระหว่างทีมใหญ่ด้วยกันกับตำแหน่งของผู้รักษาประตู นะครับนี่คือ7ดีลที่เอามาฝากแบบจัดหนักจัดเต็มหวังว่าจะชอบกันแต่ข่าวยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกเพียบเลยนะครับซึ่งย้ำอีกทีนะครับว่าผมเอามาจาก Channel YouTube จอร์จเป็นซันฟุตบอลไปดูคลิปเต็มเขาได้นะครับแล้วผมก็ตื่นมาก็นั่งฟังตอนเช้าแล้วก็แปลให้แฟนเชลซีฟังอีกทีหวังว่าจะชื่นชอบนะครับขอบคุณจอร์จเบนซันฟุตบอลด้วยนะครับ โอเคนะครับจากของจอร์จนะครับไปดูของโรมาโน่โพสต์เองกันบ้างดีกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับ7ดีลในคลิปนั้นละนะครับอันนี้เขาโพสต์ลงในโซเชียลของเขาเองโรมาโน่ยังอัปเดตเรื่องแก๊งขาออกของเชลซีด้วยนะครับเขาบอกว่า เชลซีกำลังดำเนินการขายนักเตะเพียบครับเช่นวิกเตอร์โมเสสจะย้ายไปสปาร์ตักมอสโกแบบสัญญาถาวรนะครับหลังจากที่ตอนนี้บรรลุข้อตกลงกันได้แล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่านิซ่าคินเซล่านะครับอันนี้ข้อมูลเสริมจาก goal.com นิซ่าคินเซล่าคนนี้แม่นเหมือนกันบอกว่าค่าตัว 4.5 ล้านยูโรกับโมเสสนะครับถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับส่วนกรณีของบากาโยโก้นะครับแล้วก็เอเมอร์สันก็จะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เช่นกันนะครับขณะที่มิลานจะต้องตัดสินใจสัปดาห์หน้านะครับว่าจะใช้ออปชั่นเซ็นสัญญาถาวรกับโทโมรี่หรือเปล่าในราคา 28 ล้านยูโรดูแล้วเขาอาจจะต้องรอดูแบบนี้ก่อนครับว่าได้โควต้า UCL แน่ๆไหมถ้าได้แน่ๆก็คงจะเซ็นกับโทโมรี่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กันหน่อยอันนี้จริงๆมาวัน2วันแล้วนะครับแต่ว่าผมรอดูทิศทางเพิ่มเติมแล้วค่อยมาสรุปให้ฟังกันนะครับ เป็นรายงานจากสกายเยอรมันครับผมนะสกายสปอร์ตเยอรมนีเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าเชลซีได้มีการติดต่อกับบาเยิร์นมิวนิกเรื่องความเป็นไปได้ที่จะคว้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับสุดยอดกองหน้าของบาเยิร์นในซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย 32 ปีครับกำลังท็อปฟอร์มสุดๆครับยิงไป 40 ลูกในลีกแล้วนะครับสื่อบอกว่าโทมัสทูเคิลอยากจะขายแทมมี่เอบราแฮมนะครับแล้วก็ทางเลือกกองหน้าคนใหม่ที่สนใจคือเลวานดอฟสกี้ เจ้าตัวเหลือสัญญาถึงปี 2023 ครับแล้วก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับสื่อบอกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่เลวานปลื้มที่สุด ถ้าต้องการย้ายทีม นะครับถามว่าข่าวนี้น่าเชื่อถือขนาดไหนผมก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าสกายสปอร์ตจริงๆเป็นสื่อดังนะครับสื่อดังนะครับระดับโลกแต่พักหลังความแม่นก็เริ่มลดน้อยลงไปครับโดนคนวิจารณ์กันเยอะนะครับต่างประเทศนะครับไม่ใช่แค่แบบในไทยนะผมไปดูพวกความเห็นของต่างประเทศมาโอ้โหเขาก็วิจารณ์กันเยอะว่าพักหลังสกายสปอร์ตค่อนข้างจะ ฟอร์มตกครับความแม่นลดไปเยอะครับคือแต่ก่อนนะพวกสื่อดังๆเนี่ยมันจะเป็นสื่อแบบชัดเจนนะ อ้างเป็นชื่อสื่อมาเลยแต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปยุคมันเปลี่ยนไปครับตอนนี้สื่อดังคือระบุเป็นรายบุคคลเลยว่าคนนี้สายทีมนั้นคนนี้สายทีมนี้แม่นกว่าครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องกรองแล้วก็ฟังหูไว้หูก่อนแต่ผมว่ามันก็ไม่ถึงกับเต้าครับเพราะอะไรเพราะมันคือสกายเยอรมันแล้วบุนเดสลีกาคือลีกเยอรมันเลวานเล่นในบุนเดสลีกาเพราะฉะนั้นก็ติดตามสถานการณ์ไปก่อนเพียงแต่เขาก็บอกตอนท้ายแล้วนะครับว่าถ้าเลวานคิดจะย้ายขึ้นมาเขาก็อาจจะไม่ได้มองพรีเมียร์ลีกเป็นเป้าหมายแรกนะครับนี่คือรายงานเกี่ยวกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็ถ้าถามผมนะฮะว่า อยากได้เลวานไหมจริงๆนะเลวานเคนฮาแลนด์ลูกากูผมได้หมดครับ ผมได้หมดเอาใครก็ได้นะครับถ้าเทียบฝีเท้าเลวานนำมาคนแรกเลยเก่งสุดของโลกตอนนี้ครับในบรรดากองหน้าแต่ ประเด็นคืออายุ 32 ถ้าซื้อแพงอายุการใช้งานมันไม่เยอะครับอันนี้คือความเสี่ยงที่เชลซีต้องคิดและเราก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะอยากมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าบาเยิร์นจะพร้อมขายหรือเปล่าถูกไหมครับจริงๆสกายมีอัปเดตเรื่องของวารานด้วยวารานกองหลังมาดริดเขาบอกว่าพี่ชายกับเอเย่นของเขาตอนนี้เหมือนอยู่ลอนดอนครับไม่รู้ว่าจะคุยกับทีมไหนก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ เรื่องของเลสเตอร์กับเชลซีครับเหตุการณ์ตะลุมบอลนะครับอัปเดตสั้นๆครับ FA ตั้งข้อหาแล้วนะครับให้เวลาถึงวันที่ 25 นะครับอีก 4 วันในการแก้ต่างว่าคุณผิดหรือไม่ผิดนะครับซึ่งผมว่าไม่มีอะไรครับเต็มที่ก็แค่โดนปรับเงินเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องนี้ปล่อยข้ามไปได้นะครับแล้วก็มีเรื่องนี้ครับทาง Gazprom นะครับเป็นสปอนเซอร์ทางการของ UEFA Champions League เขาโพสต์ภาพนี้ออกมาครับเป็นภาพเสื้อเชลซีกับทางแมนซิตี้นัดชิง UCL ซึ่งอาจจะเป็นการบ่งบอกว่าหรือว่านัดชิงเชลซีจะใส่เสื้อตัวที่ 3 หรือเปล่านะครับคือตัวเหย้าสีน้ำเงินตัวเยือนก็เป็นสีขาวอมฟ้าถูกไหมครับสีคล้ายๆเสื้อซิตี้แล้วก็เสื้อที่ 3 ก็คือตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่า เชลซีจะใส่เสื้อตัวนี้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีแต่มีแฟนเชลซีโอ้โหพิมพ์ถามผมเข้ามาเยอะแล้วก็บอกว่า เสื้อตัวนี้เชลซีถูกโฉลกครับใส่แล้วส่วนใหญ่ผลงานดีนะครับซึ่งพอนึกๆดูแล้ว ว่ะ พอผมลองนึกดูนะเสื้อตัวนี้เอาที่แบบจำขึ้นตานะก็อย่างเช่นนัดที่เราบุกไปชนะเซบีย่า 4-0 นะครับเดี๋ยวผมลองหารูปให้นะครับนัดที่บุกไปชนะเซบีย่า 4-0 ครับเราก็ใส่เสื้อตัวนี้นะ นะครับยังไม่หมดแค่นั้นครับนัดที่เราชนะปอโต้ 2-0 นะครับชนะปอร์โต้ 2-0 เราก็ใส่เสื้อตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเสื้อตัวนี้มันเสื้อตัวนำโชคนะก็เดี๋ยวลองดูกันครับว่า confirm หรือเปล่านะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับก่อนจะไปพีเตอร์โบ๊ทขอบคุณสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ CBC CAMERA คลองหลวงคลอง3นะครับก็มีบริการซื้อขาย turn กล้องมือ2สภาพดีมีรับบำรุงทำความสะอาดตัวกล้องตัวเลนส์ด้วยนะครับบริการดีราคาไม่แพงนะครับมีหลายสาขาทั่วประเทศฝากกดไลค์กดติดตามสนใจทักแชทเฟซได้เลยนะครับมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทลด 5% นะครับรวมไปถึงอีกสปอนเซอร์ของปีเตอร์โบ๊ทครับก็คือทางยาถ่าย 123 แล้วก็ยาธาตุจอมทองไปอุดหนุนกันได้เจ้าของเดียวกับกระเบนเน็ตนะครับสนับสนุนปีเตอร์โบ๊ทมาเป็นปีแล้วนะครับฝากไปอุดหนุนกันได้นะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย